อืม อู้อึ่งไม่ไข่ทุกคน เออเอาเพื่อมาเอวเอาน่ะ การอุ้มชั่วคู่อันนี้อุ้ยมันก็ไปเลย เอาได้สำนี้ค่ะเอาไปหลายก็ได้ เบาลิงกับมานได้ทุกคน เต็มคลองปะโล เบาขาวก็เต็มแยงทุกคนเลย หมู่เบาขาวมาโสดเป็นการอึ่งแล้วทุกคนตอนนี้ก็แห้งเติมละฝน โอดิงไปการอึ่งได้เบาขาวก็ไปการเขตมื้อนี้ ไปกับหมู่เพิ่นได้ทุกคนเลย มันมาเด้อลิงเด้อ มือกับเจ็บไม่งอดอยู่หาจะไป ทางโค้งทางเหง เอาลิงกับเบาขาวกับไปการแล้วทุกคนเลย การกบการอึ่งละ หมู่เพิ่นแน่หมู่เพิ่นมาโซนหลายคนอยู่สี่ห้าคนอร่อยกาฟังบางผลก่อนทุกคนอย่าเฮ็ดมาโมงโขนแน่ผัดผลผัดตกละอย่าไปการแน่บัดนี้อยากจะเอ็ดอะไรเลย อ่ะทุกคน ไปการนับกัน เข้ากาไปการ เขียดการอึ่งทุกคนพอก็เจ้าก็ไปเซลเซลฝนก็ตกแห้งเติมหาจะได้หรือบ่ได้ ไปลุ้นนับกันทุกคนว่าเฮาสิมานบ่มื้อนี้นะโอ้ยเบาดีก็เบาแค่แลนแล้ว ทำกลางจ้องไปทุกคนเพราะว่าฝนก็ท่านได้ตกเอิญแต่ฟ้าดังก็ยังมีอยู่นะ กลางจ้องไป โอ้ยน่าเลนแล้วพุ่นเอ้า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  ปอนฝนตกแห้งเติบได้หน้าน้ำเทวเฮอหน้าก็อ้างหลายเติบ ทุกคนน้ำนะ มาแล้วทุกคนอึ้งอึ้งอึ้งโอ้ยอยู่หัวหน้านี่ก็มี มันมันได้แล้วตัวนึงนี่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  หาบ้างแถวหน้านี่นะ มันแล้วได้ตัวนึงแล้วได้ นี่ อึ้งอึ้งแม่ไข่จำได้นี่เนี่ยทุกคนเอ้ย ป้าป้าไปก้านน้องไผ่ฮะมัน ปีแต่เก้าเธอถ้าฝนตกแห้งนะอ้อนะทุกคนเอ้ยอยู่ไผ่ละน้อยนี่นะ เอาปีนั้นได้บ้างหลายๆนึง เอาอึ้งบ่นะว้าวอึ้งอึ้งห้อยมานี่แล้วตัวที่สอง จับเอาดิ เอารถตัวนี้นะเด็กเฮือฟ้าตัวนี้นะฟ้าเห็น
เขาได้เราบ้างแต่ขวบไป
ฟ้าได้เฮ้ย
บางทีเอาแก้วมานะ
ป้าเห็นเบิ่งอยู่ไผ่นี่ไป
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้มีบ่เฮ้ย รีบละยายยางแห้งไม่มันรีบน้ำ
มันรีบแล้วมันรีบแล้ว
เฮ้ยตัวนั้นนะฝูลงอยู่เหอะหน้าคักไปลึก มันบ่หองเนาะถ้ามีตัวหองนะดอกมาได้ทุกคน
หัวหัวหัว หัวหัวไปห่อให้ก็ได้เว้ย แม่ชุบว่าก่อน
บ่มีอยู่ภายนี่นะบ่ได้อึ้งจักโตบ่ร้อง
ไปเอ้ย ไป
พี่รู้นะ น่าน่าติงเงาๆช่วยเพิ่งดู โอ้ยบอดีเห็นแล้วทุกคน
โอ้
นี่จับเอาเฮ้ย
ดิ
ฮ่าได้อึ่งสองโตแล้วพานะเนาะ
หนาวดิเฮ้ย
หาบักอีดู น้ำกับบ่ได้แม่นสัตว์อ่างไหลไปเลยทุกคน ฝนกับบ่ได้แห้งไปเลยแหละหาอ่างสมีน้ำกะ
ปวดโต๊ะอ่ะอีอ้อ
อืม ปะเราลองเบิ่งดูเตอพุ่นน่ะ เฮ้ยมันห้องอึ่งนะมันจังดองมามันดองมาจากป่าพู ตุลามาแล้วทุกคน
นี่โอ้ยนี่ก็ตามาแต่ก็ได้อยู่บ้าวว้าว
นี่ เออเผากอดบ่ นี่มาแล้ว
นั่นนั่นนั่น
ตัวไข่บ่
อือ
อึ่งแม่ไข่เห็นก็ได้สองตัว
ไม่ได้เน็ตมันนั่งงานนี่
ใต้อึ่งกลางสายฝนแสงตาไปเลยนะดีเบิ่งดูเขตบ่ ฝนก็แห้งมาแห้งมาละ เพ้อฝนตกแห้งๆจึงได้อึ่งอ้อ ตาพี่เลืออึ่งบ่ ว้าวอึ่งอะไรอึ่งน้อยทุกคน อึ่งอึ่งนะเอาจับเอาเล่นจับเอาอึ่งนะเออยังขึ้นมามันนี้ยังขึ้นมาว้าวอึ่งน้อยทุกคน ชิเด้อ อันนี้เคหน้า
วู ไม่ไม่
นะเอานะแม่เคหน้านะเฮ้ยนี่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 อ่ะเอาคองเต็งอึ่งนะ
ไปดังเอ้ยไปดังเอ้ย
เอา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 จับเฮ้ย
ไปดังเอ้ย
นี่นี่เคหน้านะเอาแม่จะมันไปได้นะ
เอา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 
เธอเบาแขนคุบเอาทุกคนอ่ะคุบเอาเล่นไปเออได้แล้วฮักนี่ฮักฮัก เบาดีกับมาอึ่งเลยจ้ะพู อึ่งบ่หอง
ไม่กินอะไรกินอะไร
เขตหรือปิ้วปิ้วนะ ห่านเสตุลาก็ได้แล้ว เอามาเฮ้ย
โอ้ยกินน้ำซึ่งมันนะกินน้ำ
อ่ะอ่ะ
ฮะบูได้เลย
โอเคนะเยอะพูดบ่
อ๋อนี่
ได้แล้วบ่อ้าวข้าวคล่อง หน้าฝนก็แห้งว่าแห้งมาอยู่ ไป มาไปเอาขี้หน้านั่นตุลาก่อนไปไปยัง เอิ้งบ่ชิเด้อเบิ่งดูเยอะบ่
โอ้ยอยู่นั่นนี่
ว้าวโอเคมาแล้วเอาเอาจับเอา
บอกแผลคือเบาแล้วอ่ะ
สาวตุลาเห็นเอามาจับเบิ่งดูอึ้งแม่ไข่บ่มาอยู่พบเอาข้าวโค้ง แม่ไข่บ่
เฮ้ย
ว้าวอึ้งแม่ไข่ทุกคนมานมานมาน
เอาแค่หน้านี่ลืมเออเลยวะ
กูก็ฝนฝนฝน นะโตดโหกี่ดีนะไม้บาดเลือดแตะอ้อเบาดีหมานอีเดียวทุกคน
ตัว
การอุ้มชั่วคู่อันนี้โอ้ยมันก็ไปเลยหือ
สองตัว
ดูสิโด
สองตัวแล้วตัวนึง
ชอบตัวบ่เฮ้จังตามันทุกคน
เออผมมีสองตัวตัวนึง
ตัวเดียว ว้าว
ต่อให้แบบ
โอ้คักอะไรเนาะ นี่ อืม ได้แล้วทุกคนอึ่งแม่ไข่ หาเบิ่งอีดูเฮ้ย การอึ่งเอากินฝุ่นไหอยู่หนองเฮาการและหนองเฮาหั่นน่ะบ่มี เดี๋ยวจะเลาะไปเบิ่งหนองอยู่หั่น ทางนั้นหนองคือไหละน้อยหั่นอี ปะ เข็ดหน้าทุกคนเข็ดหน้าอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้ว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 เข็ดหน้าแม่ไข่ อ๊บโอ้ยนี่ นั่นแหละทุกคน ใต้เขตกลางสายฝนคักสายฝนแหน่ฝนกับพลาบพลาบอยู่ ป้าดีป้ารอมาพี่ดี มาเบาเล่นกันหนาวแล้ววันนี้บ่ได้มีจ้องสาตุลาใครได้มีกุ๊ก หนาวบ่เฮ้ย
จะเป๊ะ
ป้ารอไปพูดมื้อนี้ มาหอดบ่อนเฮาการเมือแล้วทุกคนเมื่อเฮาก็เก็บกินมะม่วงอยู่นี่นะ นะ หน้ามะม่วงน่ะสุรุ่สลานอยู่เนาะอืม อืมชะอ่อนเด้ นะหูโลกตู้เติมมือก็เขาลุยอยู่ขี้ดินนะ นะเก็บเอาเฮ้ยมานี่นะนะ จับเอาเล่นส่งมานี่นะอู้สะอ่อนเด้เนาะนะมานี่เอาเด้ เออปะ นะอู้โหเลิกคักมากนี่กันนะอืม
เพิ่มมือมือเลย
เมื่อบอดเชื่อแล้วบัดนี้ ทงยางก็แล้วมาประเภททงยางเชื่อเกตอันนี้กาอืมจะอ่อนเด้นะเก็บเอามานี่กันนะเต็มมือเลยย่าเสียย่าเสียนะสลานอยู่ทุกคนเอ้ย ปะ เร็วเฮ้ยเอาเฮ้ยนะลูกโตอยู่อุ้งเยอะโอ้นะนะ นี่
เฮ้ย
มาเลยทุกคน อืมเฮ้ยเล่นมาจับเอาติ่งหมูมีเบิ้งนะเบิ้งติ่งถือมะม่วงเฮ้ยจับเอาเฮ้ย เอออืมได้แล้วได้แล้ว
มัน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 ดิ
เอาสักข้องสักข้อง
เอ้ยสะข้องหลบแล้ว
เอาบ่ว่าดอก
อือ
อันเอาเฮา
อือหลบแล้ว
เออไป ไปไปโตสตุรากับบดียางก่อนละผู้
ไม่เหนียวถูกบ้างแล้วโรตี
เอาเล่นนี่นี่นี่อึ้งผู้ตัวนี้นะนะบ่แม่นอึ้งแม่ไข่
กู
เออโว้มาอีกแล้วเอาของเอ้ย ไป
ไหนเอาแง่ไม่ได้เนาะ เออเนาะ
อยู่ผายบนเทิงนี่นะมีได้การตะเก้านะ
มาเอ้ยนะ ย่างย่างย่างโรตี
ฮะ
ตามีไปอือ
เอออย่างอยู่นะอึ้งอย่างอึ้ง
อือ
อย่างอึ้งติดอึ้งคนนะอยู่เบ้านี่ไงไหมออลกินี่อาจับเอาเฮ้ย โอ้ อึ้งอยู่เบ้าคักเลยเนาะ
มากำลังจะพูด
ห่าง มันตัวที่สอง บอกแค่นห่างกับมันอึ้งตัวนึงตัวที่สองตัวนี้ เอ้าจับดีเด้อมันออกได้เด้อน่ะเบามันก็ทุกคน
มันเข้าบ้านฝนจะตก
เออ เออ
หาเพื่อน
ฝนกะวะละฝนกะเอิดละ
เป็นไงไก่จุ้นแบบ
เออติงกะบ่เห็นติงกาย
ว่าเราก็
ฟ้ามาตำหลังติงฟ้าเห็นตาบ่รักเลยติงน่ะเนาะ
เฮ้ยขนุน
การไหนี่ทุกคน ไหประสันเรามือผายเห่าบัดนี้ เออมันก็หอมโปกโปกโปกตัวเด็กนั่นดอกหงกะ มันหายเขาละเริ่มเบิ่นเฮืออึ่งหงอยู่พอกงแดงฮะเธอมันดองมา ฟังฟังฟังหงอยู่บ่อยู่ภายเฮานะ อยู่ภายเฮานี่อยู่หายอยู่ภายอะไรอยู่หายเฮานี่บ่มีอึ่งคนบ่ได้ บ่เห็นอึ่งจักตัว ป้าไปเบิ่ง แล้วน้อยยางมากกินนี่นะบ่เห็นทุกคนเบาแค้นมาตามหลังนะเห็นอีเล่เบาแค้นตามหลังแล้วน้อย
เฮ้ย
จับเอาเฮ้ยจับเอา เออเอาเอาเอา
อืมเดี๋ยวไปไข่
โอ้อึ่งมีไข่เอาซะตรงยางนั่น เออดีใจบ่ได้อึ่งนะ โอ้ยิ้มไปเปยแล้วเนาะ ไป
แต่จะบ่เห็นเรือแล้วนะเขาก็
เออ ตุลาน่ะมันจักโตตุลา
สองตัว
ทองโต ฮะ ฮะเสียงอึ่งน่ะโปกเปกโปกเปกอยู่แม่นอยู่โฮงหั่นบ่ไปเบิ่งปะ มาฮอดผายหนูนี่ทุกคนน้ำมาการเบิ่งเยี่ยมคลองก่อน
ไม่เอามือเหาะเลย
เอามาโทษละ
โอ้ย
ไปได้
เอาพี่มาเอวเอาน่ะ เอา
เออใช่ไหม เดี๋ยวเห็นพี่ช้ำข้างโทรศัพท์ผมแล้วก็เห็นโคมมันนี้หงหงพี่ลึกหมอดแล้วก็โหพระเจ้า
ไม่ได้ดอกมาบ่อึ้งน่ะ
อืมมันอันนั้นฝนยาตกแล้ว
เออฝนจะตกเลย
มึงนะ
อันนี้กากไว้เนาะเจ้ากากไว้บ่
เออ
นาว่าได้เต็มคลองทุกคนเอามาโทษละว่ะ
น่าเต็มพองอันนี้แหละมากับบะหำตั้งแต่ฝนตกถูก
เออ เออค่อยเห็นอยู่ตอนนี้ค่อยไปให้กันย่าได้เห็นช่องแฉกวันนี้ค่อยว่าบ่แก้วแหละนะ
เออแม่นแน่ เห็นแล้วแสงโคมอยู่ผู้นี่ว่าหน้าเขาอ่ะป้าเข้าไปนี่ มาเลยนะ
นาว่าการอยู่ผายน้อยนี่นะได้ประมาณเศร้าปลายทุกคนเพราะว่าตอนฝนตกแห้งๆนะเฮามาก้านนี่นะมันบ่ทันได้ลงมาได้อึ่งเบาดีได้ตัวนึงแล้วก็ได้อยู่ก้นผายหันอยู่หือหน้าหัน สองตัวสามตัวเนี่ยเลยเฮาก็เลาะไปให้กับเจ้าคนทุกคน ตอนฝนตกแห้งๆป้าเรามือแบบนี้ มันเมิดละ ยามนี่แหละ
นี่มันไปอยู่นี่
นี่ทุกคน อึ่งผู้ทุกคนนี่ มาอีกแล้วจะได้จักโดแล้วบ่ได้นับเลย อึ่งกับตัวล่าห้องแล้ว ปลามือเฮาไปไก่อึ่งเฮาไปไก่โหนงทุกคน อึ่งลงอยู่ผายละน้อยนี่ ไม่เชื่อเฮาเฝ้าเอาเฮาก็ได้หลายเติบ นี่เฮาบ่ได้เฝ้าเฮามาก้านตัวนั้นมันกำลังลงมาทุกคนได้อึ่งตัวหนึ่งอยู่ผายหั่นนะแล้วก็ได้อยู่หัวหน้านี่ แล้วกับน้ามากั้นกับหลาน น้ามากั้นกับหำน้อย ว้าวเห็นอีกแล้วนี่ นี่เด้เห็นอีกแล้วนี่ นี่เสียนเบาเลยฝนจะตกเลยเฮ้ย
เบา
อืม อู้อึ่งไม่ไข่ทุกคนอืมทุกคนอึ่งไม่ไข่ เยี่ยมมืออึ่งเบาแคลอรี่ได้จากโต <laughs> จับเอาจับเอา โอ้ได้อึ่งได้อึ่งสามตัวมาอ้างอีเมเด้ออีเมได้อึ่งสามตัววันนี้ไปเบาดียางก่อนแล้วพวกอันนี้อึ่งละน้อยทุกคนหงโปกๆแล้วเนาะนี่หอดบ่สิบตัว
ได้สามตัว นะอู้เหนียวไป
ไปไก่อึ่งเธอหน้าฝนตกเธอหน้าก่อนทุกคนเอ้ยละน้อยสินั่งเฝ้าอยู่ผายหันบ่ไปสิเด้อเนาะผายเฮากะบ่ได้ไก่จะเฮิดไปเลยห้ามถุงหน้าไปนี่ไปเฮ้ยมือมาอีเมเด้อเบิ่งอึ่งเบาดีดีเอ้ากอดกันละนะโอ้เบาดีก็มาได้เบิ่งหน้าเบิ่งด้วยจักโตหนึ่งสองเจ็ดโตโอ้เบาดีได้เจ็ดโตทุกคนไปเหินเพื่อกันทุกคนเด้ออึ่งหงโปกเปกโปกเปกเพื่อก็ได้เซลแต่เฮาบ่ได้แต่ซ้ำนี้ก็ได้ได้ทุกคนเลย <laughs> ลื่นทาก่อนนะอยู่หาก่อนได้อึ่งตัวเดียวนึง <laughs> เอาได้ซ้ำนี้กะเอาไปหลายๆก็เนาะอืมเบิ่งนับเบิ่งได้จักตูเบาดีเนี่ยได้นับเบิ่งอึ่งเขาได้จักตูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวบ่ฮอดสิบซ้ำเบิ่งนับดีๆนับไหมนับไหม
เบิ่งเจ็ดตัว นี่ ตัวนี้ได้อึ่งห้าตัวนี้
<laughs> เออจื้อบ่
อืม
ตัวนี้บ่อึ่งเจ้าน่ะ
อืม
<laughs>
เฮ้ยอึ่งอึ่ง
โอ้แบตเตอรี่ต่ำแล้วหานี้อึ่งลงแม่ทางเฝ้าเอาอยู่ผากุ้งแดงหันก็เต็มคลองคือน้าแหละ
สิโตสิโตอืมสิโต
เอาข่าวมาเลยทุกคนมาดบ่มาดบ่เบิ่งดูโอ้โอกโอกโอกมาหูหนักชุยๆมาได้ <laughs> เบาลิงได้จ้ะทำลิงเดโอ้อึ่งผู้หลายเท่ห้องหลายเท่โอ้เบาข่าวก็เป็นฮอซีฟตู่บ่นี่โถห่มเดี๋ยวนี้ทุกคนโอ้หลายเติมแล้ววันนี้ยังอยู่ตัวนึงนี่อึ่งยางตัวนี้หมดแล้วหลายเติมแล้ววันนี้ประมาณสาวแล้วทุกคนอึ่งเบาขาวเด้อึ่งละน้อยสตุลาเบาลิงเบาลิงมาดเบาลิงท่านเดียวมาเบาลิงก็บ่ได้มาแต่การละกะละน้อยสิไปอาบน้ำก่อนบัดนี้ทุกคนเลยยังบ่ทันอาบน้ำละน้อยมาแต่อาบน้ำแล้วกะสิมาเกะมะม่วงก่อนบัดนี้นะทุกคนเอ้ยเบาลิงกับเบาขาวกลับไปการเขตเธอในมามาแล้วก็ไปอีแม่น้อยกับละน้อยมาแล้วแม่ละน้อยไปโตแม่น้อยเบาลิงเบาขาวยังทันได้มาแล้วก็สิมาเกะมะม่วงทุกคนเอ้ยเกะมะม่วงโกนเพราะว่าได้สองคืนสามคืนนี้ถ้าเฮาบ่เกะก็ยังมันเน่าอย่าเกะเว้นนี้ก็บ่ได้เกะหอมช่วยๆแล้วบ่ได้นอนได้ทุกคนเอ้ยมื้อนี้นะเกะมะม่วงโกน หูแดงคักเกิน แสบมือทุกคนเลยว่าไปการนั่นไม้เฮาโหบาดปีนโห แสบที่แจ้วแล้วมามองบาด หอมเลย อืม เป็นแต่แซ่บทุกคน เฮาแกะแล้วก่อนเฮาจังบีบออก บีบเอามะม่วงนะแกะแล้วมือจังบีบ อ่าเจ็บมือ การมาเร็วทุกคนได้บ่แม่เบิ่งดู เยี่ยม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 
ได้แต่บ่เห็นหุ้งให้ได้เท่านี้แหละลูกไม้สองจานนั้น
โอ้ได้อึ่งสามสี่ตัวพู
ตัวแดงตัวนึง
ห้าตัว แม่นบ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวทุกคนแม่ลอยไปตำหลังไปหาการ ดูบอลนี้นะทุกคนการฝ่ายน้อยนี่มานอยู่ได้ หน่อไม้ผม ขังซะนี่ นี่ สอง สาม สี่
ในห้าตัว
ห้าห้า
หมดแล้ว
ห้าตัว เบาดิงกับเบาขาวทันได้มา มาเลยสีมันจะจืดนะแต่มาเลยสีเข้มนะหวาน คนก็ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กอยู่ มะม่วงอยู่ไหนะมาเยอะสุกอินครับนี่มันบ่ได้สุกก็ลืม นี่มะม่วงเฮาแกะแล้วล่ะทุกคนได้ครึ่งหม้อเฮาจะมาบีบก่อนบัดนี้นะ บีบเอาเนื้อมะม่วง เบาดิงเบาข่าวก็มาแล้ว ล้างมือเลยเด้อทุกคนล้างมือสะอาดแล้ว <laughs> ขี้มือล้วนๆซบทุกอย่างผม ตอนนี้บ่เป็นตาแซ่บทุกคน บาดมันเป็นเป้งไว้จั่งแซ่บ มันเป็นตาแซ่บเบิ่งเบาลิงมาแล้วเบิ่งดูเบิ่งดู มานบ่มานบ่เบาลิง มานบ่ เบิ่งดูเบิ่งดูเยี่ยมเยี่ยมไข่ไข่ไข่ โอ้เต็มคลองปะโลโอ้โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วเก็บเก็บเก็บ โอ้มานเนาะเบาลิงเนาะ
น้องขาวกันว่าได้หลายเนี่ย
แม่น้อยได้ห้าตัว เบาลิงได้เต็มคลองทุกคน โอ
น้องขาวให้เต็กได้หลาย้ก็ให้
ได้หลายกว่าไร อ่ะโทษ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 นี่โทษนี่โทษนี่ นี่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 ขังชะดิ
งูมันเด็ก ปุ๊บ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 
นี่นับเบิ่งนับโจกเอาโทรตู
โอ้ ว่าว่าก็จะ
นับเบิ่งได้จักโตบ่นับภาษา
อู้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 
ว้าวอึ่งแม่ไข่ทั้งหมด เออ
นี่ละ
มานมานมานเบาลิงนี่เต็มคลองปะโล โอ้เบาข่าวก็มาแล้วทุกคน โอ้โห ไปหอบส่องกะมานทะนะ เต็มแยงหนึ่งนับนับนับได้จักโต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย เจ็ดเห็น แปด เก้า สิบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอ๋อตัวนี้นะโอ้ว่าผมบอกด้วยแท้สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ว้าวเศร้า เศร้าเอ็ด เศร้าโซ่ เอาเท่าที่พากูเด็กนี่บอเศร้าสาม เศร้าสี่ เศร้าห้า เศร้าหก เบิด เบ้าข่าวไปอันเอาอันฝนตกเอิ้นแล้วนะไปนะอึ้งนะเฮาเบ้าปลูกปะโหลทุกคนเลย เบ้าข่าวหาควัดเอาตามเบ้า โอ้หมานหมานได้หลายแล้ววันนี้ทุกคนหอดโอ้ห้าหกสิบคุณบอกวันนี้ นี่พี่ ตอนนี้บ่เป็นตาแซ่บทุกคนเอ้ย บ้านเฮาไปต้มเป็นเป้งมะม่วงเพราะได้จังเป็นตาแซ่บปิดอยู่ห้องน้ำนะน้ำอ้ออยู่ห้องน้ำพูนแล้วแล้วทุกคน มาบีบมะม่วงกะไปต้มก่อนบัดนี้ บัดบีบแล้วก็ได้บ่หลายบัดเลย ได้ส่ำนี้ อืม อืม ไฟตกเลย ต้มก่อนบัดนี้ทุกคน ต้มกะเฮาจะบ่ได้คล่นดูนะทุกคนเพราะว่า น้ำมันยังหลายอยู่ บัดเฮาต้มไปต้มมาน้ำเคยจะแห้งแล้วจะได้คล่นตลอด มันจะขาดอยู่นี่ เฮิงๆได้จังคล่น Larnoy เห็นฮะโกนนี่นะไหม้หม้อทุกคนเอ้ย บ่ได้คล่นดูแล้วเบิ่งพะไหม้หม้อเบิดเฮ็ดห่านี่กะฟังเบิ่งได้จักสิเป็นหรือบ่ ถ้าเบิ่งนำกันทุกคน ไหม้หม้ออหลีทุกคนห่านี่ก็ทุกคน ร้อยค้างไว้น้อยหนึ่งบ่ทันได้ขล่นพอมาขล่นเจอติดก้นหม้อก็ลืดก็ลืดละ โอ้โหมันก็ขิวเลยบัดนี้ ทุกคนอันไหม้มัน เดี๋ยวน้อยจะตักออกก่อน เฮ็ดอีปีนี่ก็ไหม้หม้อคือเก่าทุกคนเลย วันนี้ Larnoy สิบ่ได้ไปเจอทุกคนนั่งเฝ้าอยู่นี่ขล่นตลอดเวลา ซื้อหม้อตัวนี้วันนี้นะ หม้อตัวนั้นน่ะมันเยอะโพดถ้าไฟไหม้บ่เสียดายหม้อ ทำไมอีเทนีไหม้หม้อน้อยนี่แค่แน่ ดีที่มันไหม้บ่แห้งทุกคนกินนี่นะ ไหม้พอตะติดกรุดหน่อยนึง ต้องขล่นอยู่แบบนี้ทุกคนจังบ่ไหม้ แล้วน้อยค้างขึ้นแป๊บนึงบ่ได้ขล่นอันนั้นน่ะ ตัวมันไหม้ บ่ได้ขล่นแป๊บนึงพอแต่ค้างขึ้น มาสมัยล่ะ น่ะ ตัวไม้โมกินี่นะ Larnoyจะบ่ได้เฮ็ดไฟแห้งมื้อนี้ทุกคน มื้อกี้นี้นะ Larnoy เฮ็ดไฟแห้งโพดแล้วจังไหม้หม้อน่ะกลายแห้งแล้วทุกคนเออไฟลุกวึ่นๆแล้วก็ค้างหม้อไว้เลยแหละ <laughs> ไฟลุกวึ่นๆ ไฟแห้งแล้วจังไหม้กินนี่นะบ่ฮอดฮอดสามนาที Larnoy ค้างไว้นะ
ขะโลดหม้อมะม่วงไปมาผัดเยอะข้าวทุกคนเออสิบสองโมงละ
อืม แซ่บๆทุกคนมัน
มากินข้าวนำกันเด้อทุกคน แกงหน่อไม้เสื้อจิโร
อร่อย
แล้วก็แกงเห็ดบด
นี่ทุกคนเอ้ย กินอยู่ที่ตะไฟนี่กินข้าวหม้อมะม่วง ยามันไหม้หม้ออีก แซ่บๆทุกคน กินข้าวตอนสิบสองโมง เสียงขี้น้อยเขตขาค่ำเสียงกบเสียงเขียดฮ้องอยู่ถงนาอยู่ผายน้อยก็ แซวๆอยู่ทุกคนเลย เดี๋ยว เข็ดขาค่ำลงซ้ำดึกเด้อทุกคนลงไข่ แล้วจังหวงแม่นเฮาค่าโกนน้ำมงก็สิไปเยื่องมืออีก แต่พอว่าน้อยไปแล้วทุกคน หาจักได้หรือบ่ โกนมะม่วงเขาก็ยังบ่ทันแห้งทุกคน แล้วก็ส่ำนี้ Larnoyสิเฮาไปนอนก่อนบัดนี้นะทุกคนเอ้ยตอนนี้ก็ตีหนึ่งละ อย่าหลับละตากะ มะม่วงเฮากะสิปลงไว้มื้ออื่นเฮาตื่นนึ่งข้าวมื้ออื่นเฮาจั่งโกนต่ออีก